ได้
สมมติว่าคนเขาอยากได้ไม่ใช่โฟตอนอย่างอื่นเราสั่งมาได้ไหมครับ
อ๋อของเราจะ
โฟตอนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ค่ะเป็นตัวแทนจำหน่าย CP Photon เราไม่สามารถสั่ง
ครับผม ครับ
แบรนด์อื่นเข้ามาได้
ครับ สวัสดีครับตอนนี้ผมยืนอยู่บนถนน นิมิตใหม่ทางนี้มาจากคลองเจ็ดธัญบุรี ทางนี้ที่ไป หนองจอกครับ ไปถนนสุวินทวงศ์ แต่มาเบิ่งศูนย์โฟตอนเปิดใหม่ครับเนี่ยก็รถเข้ามางาม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สมมติไอ้โชว์รูมของเราอยู่ถนนนิมิตใหม่เนาะ
ถนนนิมิตใหม่ค่ะ
ครับ ถนนนิมิตใหม่ตรงซอยแยกหทัยราษฎร์
แยกหทัยมิตรอันนู้นเป็นหทัยราชหทัยราชกับนิมิตใหม่จะวิ่งคู่กันเส้นที่วิ่งตัดตรงนี้เรียกหทัยมิตร
ครับ
ค่ะถ้าเราวิ่งตัดตรงนี้ถนนหทัยมิตรปั๊บเลี้ยวซ้ายถึงเลย
ครับ
ค่ะ
นี่หกล้อนี่สมมติว่าคนเขาอยากเล่นเฒ่าแก่ใหม่ๆเด็กรุ่นใหม่เขาอยากซื้อน่ะ เราต้องวางดาวอะไรได้ไหมหรือยังไงหรือต้องซื้อ
ได้ ติดต่อกับเซลล์พี่เลยวันนี้ผมขอโทษทีวันนี้เซลล์เวรหยุด
ครับ โอ้เขาหยุดงานเนาะ
ใช่ใช่
ครับ
รายละเอียดเรื่องราคาพี่ก็เลยไม่ค่อยทราบ
ครับเดี๋ยวต้อง
ต้องขอโทษด้วย
ครับ
สอบโทรมาสอบถามติดต่อกับเซลล์ได้
สมมติว่าคนเขาอยากได้ไม่ใช่โฟตอนอย่างอื่นเราสั่งมาได้ไหมครับ
อ๋อของเราจะ
โฟตอนอย่างเดียว
ใช่ค่ะ
ครับครับ
ค่ะเป็นตัวแทนจำหน่าย CP Photon เราไม่สามารถสั่ง
ครับผม ครับ
แบรนด์อื่นเข้ามาได้
ครับ
ค่ะ
เป็นตัวแทนจำหน่าย
ใช่ค่ะ
ครับต่อจาก CP
เป็นตัวแทนจำหน่ายใช่ค่ะเป็นศูนย์บริการแล้วก็เป็นตัวแทนจำหน่ายเหมือนเป็น dealer
ครับ
ของ CP Photon นะคะ
ครับผม
ค่ะ
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ชมได้เลยค่ะค่ะเชิญค่ะยินดีค่ะ
ชมรถก่อนครับ ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ตัวนี้เป็นหกล้อ หกล้อมาใหม่นะครับตอนนี้ เกียร์ออโต้เหมือนกัน S45 เดี๋ยวดูข้างในก่อน เป็นเกียร์ออโต้ น็อตล้อจะ5ตัวครับน็อตล้อ6ล้อ ข้างหลังก็5ตัว ดูเครื่องดูเกียร์ส่วนท้าย สังเกตดีๆสองคันนี้จะออกมาคนละรุ่น แต่ยี่ห้อเดียวกัน คือสิให้ข้อมูลหลายกว่านี้ก็บ่ได้ครับ เพราะว่าผู้จัดการเพิ่นบ่อยู่ ส่วนหน้าโชว์รูมนี่มีแต่หัวลาก400แรงเกียร์ออโต้ทั้งนั้นเลยครับตอนนี้ ถามช่างเพิ่นว่า500แรงก็ยังมีเด้รถโฟตอนนี้แต่ว่ายังบ่เอามาทำตลาดในไทยเลย ตอนนี้ก็มี400แรงกับ400กว่าแรงอยู่ครับ สำหรับพิกัดศูนย์โฟตอนนิมิตใหม่ ย้ำกันอีกครั้งครับ แยกหทัยมิตร
ค่ะ
ออกมาจากไอ้แยกคลองเจ็ดเนาะ ประมาณ10กว่ากิโล
ถึง10มั้งประมาณนั้น
10 ประมาณนั้นแหละเนาะ
ค่ะเกินนี่
แล้วที่ศูนย์เนี่ยให้บริการอะไรบ้างครับ หลังการขายเนี่ย
ก็เช็คระยะ
เช็คระยะ
ตามโปรแกรมของรถนะคะ
ครับถ่ายแล้ว
ถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามสมุดคู่มือค่ะ
ครับ ครับถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็
ค่ะ แล้วก็มีบริการตรวจเช็คซ่อมมีอะไรเสียอะไรก็เข้ามาให้ช่างเช็คได้ค่ะ
ครับ
นอกเหนือจากเช็คระยะอะค่ะ
ครับ แล้วก็จำหน่ายรถโฟตอนโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
ครับ
เป็นตัวแทนโดยเฉพาะเลยค่ะยินดีค่ะ
ครับ ครับผม พอดีตอนนี้เจ้าของก็ใช้บริการอยู่ศูนย์แห่งนี้พอดีครับเอารถเข้ามา เข้าศูนย์ครบรอบ 40,000 กิโลครับ สำหรับโฟตอน เบื้องต้นที่ถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกเท่าไหร่ครับ
พันครับ
5,000
40,000 ทุก40,000ครับ
แล้ว ทุก 40,000
ครับผม
อ๋อทุก 40,000เปลี่ยนชุดใหญ่เลยเนาะแต่ละครั้งนี่เราเปลี่ยนน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายไหมครับ
น้ำมันเกียร์ทุก200,000ครับ
ทุก200,000เนาะ
200,000เลย
เบื้องต้น
ครับเฟืองท้ายน้ำมันดุม
ครับ
ทุก40,000
ทุก 40,000
เปลี่ยนให้ทุก40,000
โอ้น้ำมันดุมนี่ตรงนี้เนาะที่เปลี่ยนพร้อมน้ำมันเครื่อง
ครับผมน้ำมันดุม ครับ
ตรงนี้เนาะ
รุ่นนี้ใช้น้ำมันครับไม่ใช้จระบีใช้จระบีแค่ล้อหน้า
อ๋อ ตัวนี้ใช้น้ำมัน ล้อหน้าใช้จระบีเปลี่ยนพร้อมถ่ายน้ำมันเครื่องทุก 40,000หลังจาก 5,000 แรก มันก็ใส่ ของโฟตอนโดยตรง สั่งมาจากจีนป่ะครับ โอ้น้ำมันเครื่องจากจีนเลยตัวนี้ ส่วนด้านหลังก็มีห้องพักช่างกับคนขับ ข้างหลังศูนย์โฟตอน มีร้านกับข้าวข้างหลังโทรสั่งได้ โทรสั่งได้กะเพราหมูสับ ไข่เจียว ข้างหลังศูนย์โฟตอน ถนนนิมิตใหม่ ถนนนิมิตใหม่มาจาก แยกลำลูกกา ส่วนทางนี้จะผ่านหนองจอกแล้วก็สุวินทวงศ์ตรงแยกหทัยมิตรถนนมิตรไมตรีตรงข้ามกัน ถนนสายนี่มันเป็นถนนนิมิตใหม่เนาะ มองจุดที่ว่า เขาอยู่นี่มันเป็น เขาหลักกิโลที่เท่าไหร่หูจักบ่อน อ๋อ ไปแยกหทัยราษฎร์เนาะ
แยกไทยรัฐครับ
ครับสำหรับศูนย์โฟตอนนิมิตใหม่ เปิดให้บริการสดๆร้อนๆยังไม่ถึงปี มีบริการหลังการขายพร้อมจำหน่ายรถบรรทุกโฟตอนหวังว่าคงได้พบกันนะครับ